ดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมาการองกันนะคะ มาการองถ้าเสร็จแล้วเราจะมาดูของเสร็จกันเลยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สวยอย่างนี้ค่ะ อุปกรณ์มาดูกันเลยนะคะ อย่างแรกก็มีหวี ซึ่งต้องเป็นหวีที่ต้องปลายเล็กๆหน่อยนะคะ ต่อไปก็คือ ที่ทาเล็บนะคะ แบบใสๆไม่ใช่น้ำยาล้างนะคะ แล้วก็ดินญี่ปุ่นถ้าจะใช้เป็นสีขาวเป็นไส้ข้างในกับสีที่เราผสมไว้แล้ว โดยใช้สีอะคริลิกผสม หรือไม่ก็ใช้สี water ก็ได้ทาเป็นสีม่วงใช้สีม่วง อุปกรณ์มีแค่นี้ค่ะ ทำกันเลย ค่ะ ก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกก็แบ่งให้มันเท่ากันอย่างนี้ก่อน แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดกดแบน อันนี้คืออุปกรณ์เสริมนะที่เราไม่ได้กล่าวถึง แล้วก็ใช้นิ้วกดไปด้านรอบๆ พอกดเสร็จก็จะใช้เป็นหวี ทำอย่างนี้นะคะ กดนี้ แล้วก็ มันจะกลายเป็นอย่างนี้ แต่ทำให้มันสั้นๆ ไปรอบๆด้านเลย ทำสองอัน ทำสองฝั่งนะคะ ขอไปค่ะ แล้วก็เอาส่วนที่เกินออกมาหดลงนิดนึง เสร็จแล้วใช้ดินสีขาว ออกมานิดนึง มัน เท่านี้ มันเป็นเส้นๆ แล้วทำให้มันขนานกันสองฝั่ง ม้วน เอามาวางบนหน้าที่เราคิดว่าจะทำเป็นฐาน ก็ประกบกันกดให้แบน ไม่ต้องแบนนะคะ กดประมาณนี้ จากนั้นก็ เอาเนี่ยเล็บมาทา เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ